สวัสดีทุกท่านนะครับนี้เราก็มาอยู่กันในเกม ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี ทู เค ยี่สิบสี่ อีกครั้งนะครับผมนี่ก็มาอยู่กันในแมตช์ Cody Rhodes นะผมเจอกับจอห์นซีน่านะผมอ่าวันนี้ จอห์นซีน่านะผมก็ได้ประกาศเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมว่าเขาจะปล้ำในปีนี้เป็นปีสุดท้ายนะผมก็สิ้นปีนี้นะผมก็เขาจะ เลิกปล้ำอย่างเป็นทางการนะผมโอ้โหเสียดายมากนะฮะแต่ก็มาไหนๆก็ มาแล้วนะผมนี่จัดไปเลยครับผมผมจะให้จอห์นซีน่ามาชิงแชมป์กับ Cody Rhodes สักหน่อยนะครับผมนี่จัดไป มาดูซิว่าจอห์นซีน่าจะได้หรือไม่นะในเรสเซิลเมเนียนะแหม เขาแบบสมศักดิ์ศรีพี่ซีน่าแกหน่อย เอาแล้วครับผม
The following contest is scheduled for
อืม ชิงแชมป์ World Heavyweight นะข้ามไปเลยตรงนี้ ไปเปิดตัวเลย นี่ครับ เรสเซิลเมเนียครั้งที่สามสิบแปดนะ จอห์นซีน่าครับผมมาแล้ว
The face that runs the place is in the building.
เรสเซิลเมเนียครั้งที่สี่สิบเอ็ด นี้จะไปจัดที่ลาสเวกัสนะครับผม
He is ready to stand head and shoulders
จอห์นซีน่าจะ ปล้ำกับใครต้องไปดูกันนะ
above the competition once again.
จะชนะโรยัลรัมเบิลแล้วไปท้าชิงกับ Cody Rhodes หรือว่าจะไป เจอกับกุนเทอร์นะครับ หรือว่าแกจะเอาแชมป์แกรนด์สแลมนะ ได้แชมป์อินเตอร์คอนติเนนทัลอีกเส้นหนึ่งแกก็เป็นแกรนด์สแลมแล้วนะ ไป เฮ้ย You can see me ครับผม
John is back where he belongs,
Never give up ไม่เคยตบพื้นยอมแพ้ให้ใคร
at the showcase of Immortals.
นะ แต่ก่อนแกจะมาใช้ Never give up นี่แกเคยตบพื้นยอมแพ้มาแล้วนะ ครั้งเดียวนะครับ ครั้งนั้นครั้งเดียวแล้วแกก็ไม่เคยตบพื้นให้ใครอีกเลยนะ
WrestleManias.
นอกจากว่าแกจะตบพื้นในเกม <laughs> นะฮะ
Since then, Cena has had epic clashes with the likes of The Rock, The Undertaker, and Bray Wyatt.
โอ้โห นี่ จอห์นซีน่า
Yeah, he's already cemented himself as a WrestleMania icon, but I see many more WrestleMania moments in Cena's future.
มา ไปเล่นหนังแล้วนะ เป็นนักแสดงฮอลลีวูดไปแล้วนะครับ
I think we're gonna see one more here tonight.
นี่ก็กลับมา ปล้ำปีนี้ปีสุดท้ายนะครับ แกประกาศเข้าร่วม Royal Rumble ไปแล้วนะ อ่ะ คนต่อไปครับ พระเอกสมาคม คนปัจจุบัน
The W W E Universe just exploded.
โคดี้โรส มาแล้ว
The American Nightmare, Cody Rhodes, looks as ready as ever for action tonight.
ปีนี้เขาขึ้น ปก นะครับขึ้นปกเกม ดับเบิลยูดี ทู เค ภาคนี้นะ ภาคต่อไปเป็นโรมันเรนนะครับผม อืม มาแล้วครับผม เทพบุตรสุดหล่อ Cody Rhodes นะฮะ American Nightmare จาก พ่อหนุ่มรูปหล่อนะ เอ้ย จาก ไอเด็กพ่อส่งมาเกิดนะฮะ ส่งมาเกิด
The Rhodes name means he was born with this business in his blood.
แล้วก็ กลาย เป็นคู่ tag team ของเท็ดดิเบีย ซี่นะฮะ
He's finally been able to tap into that, and we are now witnessing his full capabilities.
แล้วก็มาเป็นพ่อหนุ่มรูปหล่อนะฮะห่วงหน้าห่วงตา แล้วก็กลายเป็นไอ้หนุ่มหน้าแตกโดนซิกวันนายนะ
Indeed, Corey, the American Nightmare,
ไม่ได้ซื้อ ดี แอล ซี ตัวนั้นเลยนะ
a reality.
เป็น Dashing Cody Rhodes นะ แล้วก็มาเป็นไอ้หนุ่มหน้าแตกนะ
From undesirable
แล้วก็โดน
to undeniable to the grandest stage of them all.
เปลี่ยนมากลับมา เป็นโคดี้โรด ตัวใหม่ตัวเดิมนะ
Made his W W E return in an all-time classic
หน้า เดิมนะผมแต่ว่า เปลี่ยน character ใหม่นะ ไม่ให้ห่วงหน้าห่วงตานะผม
against Seth Rollins. And then one year later, did something his father was never able to do, and that's compete
แล้วก็กลายเป็น Stardust นะ แล้วก็ แกก็ไปเลยนะผมจาก
in the main event
ดับเบิลยูดับเบิลยู อี แล้วก็
of WrestleMania.
กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะผม รอบนี้ได้แชมป์
One task remains for the American Nightmare.
แชมป์ tag team นะ แล้วก็ แชมป์ดับเบิลยู
Finish the story at the Showcase of Immortals.
ดับเบิลยู อี นะ เป็นแชมป์ tag team คู่กับเจอุโซ่หนึ่งสมัยนะฮะ เคย tag team คู่กับเท็ดดิเบียซี่ คู่กับอ่า ชื่ออะไรว่าลืมแล้วว่ะฮาร์ดคอร์ฮอลลี่ใช่ป่ะ เออ แล้วก็มีดูแมคไทด้วยนะฮะ แหม บางคนผมก็จำชื่อไม่ได้นะ เพราะว่าบางคนนี่ tag team ก็ ผมดูผ่านพวกซีดีอะไรพวกนี้เอา มา เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะผม ไปเลยดีกว่า ไม่ต้องแนะนำตัวแชมป์ครับ
Introducing the challenger from West Newbury, Mass.
ไปเลย อือหือ นี่ครับทางเดิน WrestleMania โอ้โห
Everything has led to this for the undisputed W W E Universal Championship.
ดู แชมป์กรรมการหญิงนะผม ปัจจุบันนี้เนี่ยกรรมการ
The stakes do not get any higher than this.
เปลี่ยนเสื้อใหม่ แล้วนะไม่มี เสื้อลายขาวดำนะ เป็นเสื้อสีเทาเลยเนาะ เทาเข้มนะ แต่ก็ดูก็ สวยดีอ่ะ เออ
Now we're ready.
มา
The combatants are ready. This one will determine the undisputed W W E
เฮ้ยต่อย อุ้ย โดนสีหน้า
Universal Championship.
ทุ้งเข่า อื ม
This is about creating your own opportunities and controlling your own destiny.
ทำไง ทุบหลัง หยาด มา นี่
For many, the undisputed W W E Universal Championship is what they strive for.
จับยกอุ้ย ฟาดโอ้โห
You can't let the opportunity slip through your fingers.
เฮ้ยหลบได้ สวนทันอยู่ ต่อย ต่อย คอมโบ นี่แน่ ถีบหน้า วิ่งหนี
Half Nelson applied.
จับยก อ่า
Into the neckbreaker.
เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ย เดี๋ยวใจเย็น
Phenomenal.
ใจเย็น โอ้ พี่ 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 พี่ซีน่าใจเย็นก่อนครับ พี่
Up and
ไม่ใส่กูเลย โอ้โห หยาบคายเลยกู โอ้โห จับขึ้นมา เตะเข้ากลาง หลัง
Wicked going for a pin for the championship.
แล้วนับเลยเหรอซีน่า โอ้โห
And the champion gets a shoulder up just before two.
โคดี้ยังไม่ทันได้ทำอะไรเลย เนี่ย
Not getting to two at this point has...
เอา ใส่ไปฮัก
Ah, bear hug, squeezing the breath out of him.
โอ้โห มาถึงก็ submission เลยซีน่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Rhodes trying to hang in, but I think Cody may tap Byron.
นี่ ผมปรับโหมดยากเลย เนี่ย
Agony, the pain that Rhodes is going
มาถึงซี น่า submission เลยโอ้ตายแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นศอกเอ้ยศอก
through. Well placed elbow will get you out of it.
ตบบ้องหู
That might be enough. Yes, it is.
ทำไมพี่ทำกับผมอย่างนี้ผมยังไม่ได้เล่นพี่หนักขนาดนี้เลยทำไมพี่ทำกับผมอย่างนี้ครับ clothesline สักหนึ่งที
Rhodes, of course, has only improved his in-ring style over the years,
Dentester Kick สักอือ ไม่ได้
added much more devastating maneuvers to his arsenal.
clothesline อีกหนึ่งทีดี
How do you prepare for someone like that, Corey?
ลุกขึ้นมา เอ้
Someone who has evolved so much
ย ขึ้นมาดิ
since his original days in W W E.
ไม่ ไหวแล้วนี่ แน่ตี
You gotta work smart while Cody works hard. It's as simple as that.
ต่อย พยายาม headbutt โอ้ย
Oh, using your head to counter that.
มันยอมไม่ได้ พี่ซีน่าพี่จะมา
Looking for a scoop slam, and from behind.
กระชากแชมป์จากผมไม่ ได้
Inverted D D T. Oh, man, he is more than fired up right now.
เอ้ ย อะไร
Missed timing with that springboard.
ของพี่มันกากเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> มัวแต่ใส่ท่ามัวแต่กดมัวแต่กดยั่วยุให้แกลุกขึ้นมานะ
Look at the power from Cena.
เอากด ไม่ทัน อือหือสวนไม่ทันนะเอาไงดีเนี่ยซีน่าพยายามเอ้ยอือหือ
Back into the ring.
ผมมีคอนโรลแล้วหนึ่ง ที
Climbing up top, he's got big plans.
หลบทัน ไหม
He has him right where he wants him.
ถ้าหลบทันก็ดีถ้าหลบไม่ทันก็ซวย
Cena.
หลบอือทันพอดีเลยมานี่เลย
Oh, got caught.
เอาไงดีฟาดตรงนี้แหละ ไม่
Cena.
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา
Don't come over here. Cole, quick, use Saxton as a human shield.
ขึ้นหนีไปเลยมา
And he goes into the ring.
โอ้แตกแล้ว
That didn't look good for Cena at all. And now the aftermath is painted on his face.
ต่อย เฮ้ยแทงเข่าโอ้โหเล่นไม่ค่อยมันเลยวันนี้อือหือนี่เป็นไงเรา
Whoa, not quite yet.
ถีบ หลัง
Oh, man. Stirring back to his feet, but he might not know where he is.
ลุกขึ้นมา จะใส่ Dentester Kick Dentester Kick ไม่โดนหู
Holding the ropes. Ooh, slam with authority. Those last hits rattled the champ.
เอ้ยลุกขึ้น มาแล้ว นี่
Yeah, Big Match John was definitely turning it on there.
โดนจับ อืออะไรพี่ซีน่า อย่ามายุ่งกับผม
Turns that back on Cena.
อย่ามายุ่งโอ้ โดนศอกอีก
Counter upon counter, great minds thinking alike.
ต่อย จับยก
Cena, look at this power.
อ่ะใส่โอ้โห
Oh, shoulder. Oh, Cody anticipated that.
รอดถ้าพี่ใส่ผมอย่างนี้ผมก็ใส่คืนเลยวันนี้เลยโคตรโลดนี่เนี่ยมันครั้งแรกมันกดไม่ได้หรอก
The Crossroads. That is why they're the champ.
รู้ครั้งแรกกดไม่ได้หรอกรู้ผมรู้พี่ผม รู้ครับ
I think we know what's coming next.
ขออีกทีอยากใส่ Dentester Kick Dentester Kick เข้าไปนี่เป็นไงล่ะโดด moonsault เอาไม่โดนโอ้โหไม่สวยเลยเอาใหม่เอาใหม่ทางนี้มุมนี้มุมนี้เอาเอาลุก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 
Big forearm.
นี่
Oh, did you hear that?
ต่าง คนต่างใส่ว่ะปล่อยไปแล้วคนละท่าครับผมแต่ซีน่าปล่อย พลาด นะ
This is gonna be pretty.
Suplex
Suplex.
นี่เอ้ยนี่นี่นี่ นี่
Wants more from his opponent.
อันนี้ดิใส่ Bionic Elbow หน่อย เดี๋ยวนะจะใส่ Bionic Elbow
Quick jab by Cody.
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ Bionic Elbow นี่เป็นไงล่ะเต็มหัวเป็นไงล่ะ Bionic Elbow เอ้ ยลุกขึ้นมา
Trying to find his bearings, but it looks like his end is near.
พี่ลุกขึ้น มา ผมขอซุยใจได้หน่อยซุยใจได้อุ้ยเป็น crossbody
Took a massive risk, but it might have paid off.
เอ อแล้วไงต่อตามด้วย moonsault ปุ่มนี้แหละ อื ม
And after that, you know things have just kicked up a notch.
ไป
Pedal to the metal right now.
ลุกขึ้นมาเอ้าหนี
Back in the ring.
หนีก่อนโอ้ยโอ้ลากขึ้นเวทีไม่ขึ้นโอ้ตายแล้วสวยแล้วไงหนีโอ้โหโดน
Compromised position here.
ทุ่มมันตรงนี้เลยโอ้ยตายแล้วเจ็บเลยโคดี้หลบได้
Ahead there.
นี่นะแทงเข่าไปแล้วเว้ย
The challenger's hopes are slipping away.
ไม่ อยู่แล้ว ไม่อยู่แล้ว
Might want to walk it off or shake it off or do whatever he needs to do to get his head in the game here.
ขึ้นไปหยุด การนับของกรรมการ นี่
If anyone can make a big comeback, you know it's John Cena.
มาเนี่ย ขึ้นมา
Setting up for something here.
เอาฟาดกับติ กันคนโอ้โหโอ้โหหมดแรงโอ้ยโคดี้โอ้โคตรอนาถเลยโคดี้หมดแรง โอ้ย
There it is.
suplex อีกทีหนึ่งแดงหมดแล้วตัวโคดี้โอ้แต่หัวยังไม่แตกนะ
Has it hooked in.
อือหื
Inverted vertical suplex.
อ reverse suplex โคตรเจ็บแต่ท่านี้
Oh, ouch.
อ่า เตะหลัง
Oh, wicked kick to the lower back.
อย่าบอกนะจะเสียแชมป์เนี่ยโคดี้นับไปสี่แล้วครับ
He gets back into the ring.
เออเอาไงดีเอาไงดี
Gotta find a way back into the ring now.
ต้อง ยอมขึ้นอ้าวพอดีเลย
Before the count
พอดีพอดีโอ้โห
Always disorienting taking those hits above the shoulders.
เจ็บปี มาเนี่ย ไม่เป็นไรแห่นาคนี่แน่
Chair down for the drop.
แห่ ใส่เป็นอะไรบทขยี้ขา
Oh, the heel hook.
ขยี้
Stretch.
ขยี้เออเอ้
Trying to get this crowd on their feet, trying to get them behind him.
ยโมโหแล้ว โดดถีบเอ้าโดดไอ้มืดโดด จับยกขึ้นมาฟาดอ่าเฮ้ย ยัง
Keeping this battle, and Cena is still doling out damage.
โอ้โห ว่าจะใส่
Cody might need to find space to regroup.
ไอ้นี่ สักหน่อยไม่ใส่แล้ว
And that was a rough landing from that toss.
มา หนีเหรอหนีก็หนี
From the top.
มา โดดตาม <laughs> นี่แน่ทิ้ง ศอกเออ
Took a leap of faith and connected perfectly.
ว่าจะใส่ เป็น
This could be just what they needed.
ไอ้นี่สักหน่อยนะ Cody Cutter นะแหมไม่ได้ใส่เท่ๆนี่แน่หมดแรงกว่าเดี๋ยวโคดี้ไม่หมดนะมา
Perhaps thinking about what to do next here.
ทิ้งตรง นี้แหละ นี่แน่เต็มเต็มที่การคนดูหนีโอ้โหขึ้นขึ้นไม่ไหวโคดี้
Returning to the ring.
โคดี้หมดแรงแล้วโคดี้ซีน่ากันเหนียวเกินนี่เอาแล้วไปเกี่ยวเชือกลำหาอะไรแล้วโคดี้เออ
Okay, already, we get it.
เฮ้ย
Stop looking for adulation from the crowd and get back into the fight.
มา อีกทีเพื่อ สามคอสโรด
Oh, he's hooking his opponent. And
อืม
final
ท่าใครท่าสตาร์ดัสเอ้ยท่าไม่ใช่ท่าของโก
another attack scored put him through his offense.
ดัส มาเอาโดดตัด
And Cena
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าไม่ไหวที่ต้องใส่
the counter.
ถ้าไม่ไหวที่ต้องใส่ Cross Rhodes เลยเนี่ยไม่ไหวเนี่ย
Down with the bulldog.
เกือบเกือบ เกือบไม่ไหว ต่อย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  ได้ไหม
And Cena is taking on a lot of offense now. Cena's just trying to weather the storm.
อีกที บิดคอ น่าจะใส่ Cody Cutter ได้แล้วทีนี้ อยากใส่มากเลยนี่
Just cranking the hand.
ขึ้นมา อยากใส่เร็วขึ้นมา ผมขอทีพี่ผมอยากใส่โค้ดเอาไม่ใช่นี่ว่ะ
Springboard off. Ooh, lands the haymaker.
หรือว่ามันต้องเต็มหลอดก่อนวะเดี๋ยว ผมไปศึกษามาเขาบอกว่าจะใส่ Cody Cutter มันต้องทำให้ signature เต็มหลอดอะ
Down with the Buster.
หรือว่าผมกดอะไรผิด
I don't know how these men keep going. I gotta be close to running on empty by now. Just
ไม่ได้จริงด้วยช่างมันแล้วครับผมมา ใส่สาม Cross Rhodes ไปเลยปิดฉากจอห์นซีน่าเอ้ยทีการเข้าโอ้โหดียังรอด โอ้โหดียังรอดโอ้โห เอ้ยเอาไงดีเนี่ย โอ้ตายแล้วเล่นยากแล้วไงทีนี้สาม Cross Rhodes ผมนี่จบแน่เลยอย่างงี้ ยังไงดีเนี่ย
Attacks from the arsenal of Cody Rhodes. Yeah, Cody Rhodes is clearly in control.
เห็นทีอย่างงี้สาม Cross Rhodes ไม่น่าสำเร็จอย่างเงี้ย
From the top.
ทิ้งศอกเออ เอ้ย
Rhodes letting his opponent know who's in charge.
เอาไงดี โอ้ซีน่าแกเหนียวว่ะ จะไม่จะนั่นไงเราโหเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันจะ
Didn't see it coming.
มันจะใส่อะไรไม่ได้ก็เพราะอย่างนี้เลยเนี่ยซีน่าแกเหนียวอ่ะอือมา ไอ้ เนี่ย
Uses an elbow to disrupt that attack.
บูลด็อก
Oh!
โอ้ เอาไงดีอ่ะ นี่เนี่ย
Foot just stomping down. Cena has no control here.
เอาไงดี วะ
Cena needs to find some energy fast.
เฮ้ย เอายังไม่ครบอีกเหรอ โอ้ยังไม่เต็มหลอดอีก อืออะไรวะยังไม่เต็มหลอดเออ
The American Nightmare feeling that adrenaline in his soul.
ขอเลย พลังหน่อยนี่ ไอ้ขอพลังหน่อยน้องเอ้ย ยังไม่เต็มอีกเหรอ จะใส่สาม Cross Rhodes อ่ะ
He's begging him to get up so he can put him back down.
เอ้ย โคตรอันนั้นไงโดนแบก งาน เข้าเอ้ย
You gotta be kidding me. Plucked out of the air.
โอ้โหเดี๋ยว
Slam. Shoulders down.
งานเข้าแล้วไง เฮ้ย ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเฮ้ยไม่เอาไม่เอาโอ้ยเกือบเกือบ
Strong kick out of two from the champion. There's some shock in the arena after that kick out.
เรามี Cross Rhodes สามทีผมอาจจะไม่รอสาม Cross Rhodes แล้วเนี่ย
He knew that was coming.
หลบได้เฮ้ย ยังไงอ่า
Counter of their own.
สวย สวยเต็มเต็มคนที่ ถ้าใส่ไม่ทันนี่ผมแย่เลยเนี่ย
I can't believe this atmosphere.
เสียแชมป์เลยนะ
Everyone wanted a banger, and boy, you got
โอ้ยตายแล้วจับไม่ทัน อื ซีน่าแกมี signature แล้วด้วย
The champ's shoulders are down.
กดเลยเหรอ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โหเสียแชมป์ โอ้โห โคตรดี โอ้ย อดใส่เลย โอ้โห ไปแพ้จอห์นซีน่าครับผม Undisputed ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี Champion นะ โอ้โห จอห์นซีน่าครับได้
You can just feel it.
แชมป์ไปเลย
Their championship dream has become reality.
อือหือ
Safe to say things did not go to plan here tonight.
ไม่น่า เชื่อ
No one ever plans on losing their title.
อ่ะ จบไปครับผมสำหรับแมตช์นี้นะ แหมก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่มารับชมกันจนจบนะ แมตช์สี่ดาวนะ จอห์นซีน่าเจอกับ Cody Rhodes นะ แหมแต่ไม่รู้ว่าความเป็นจริงนี้จะออกมาเป็นอย่างนี้หรือเปล่านะ ก็ต้องไปรอดูกันนะผมสำหรับนะเส้นทางของจอห์นซีน่าในปีนี้นะผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะผมสำหรับคลิปนี้ผมเจอกันใหม่ครั้งหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับผม